ืวันนี้มาพบพอกันแลยเนาะครับเปล่าตีข้างนาเปล่าตีข้างนากลับมาแล้เด้อผมเห็นหน้องเด้อเดี๋ย,ยนี้กลับมาจะกลับมาเกินไว้สองยูทูบคลื่นเนาะที่ว่าเฮาห่างหายกันไปเกือบรายเดือนเนาะถึงว่าจุดประสงค์ที่ว่าห่างหายและยังนั่นแม่เฮาชิม,มาเราฟังในคลิปหนาเนาะ แต่ว่าในมือนี้เฮาได้มาอา่แต่ปักเซีแล้วเนาะที่ว่าคือเห็นและที่คิประทันมากที่เฮาลงลงในซอกเนาะที่เฮาไปเยี่ยมยามอ่าบ่ว่าจะเป็นอา่าแบกกือเนาะแล้วก็เพิ่นอะก้อยเนาะแล้วก็คําสีบ้านตีนเนาะแล้วก็บ่าวดิมเก่าล้านเนาะที่ว่าอยู่ปักเสียที่เข้า,าไปพบปะมวนซื่นทางซันกันทังว่าโดนๆแล้วก็บ,บ่ได้พอกันเนาะพีน่น้องแต่ว่าก็เลยตัดสินใจว่าเออไอน้องอ่านา่าไอน้อง พุกไฟให้เนาะเพราะว่าไฟเฮาดับเนี่พี่น้องเอ้ยโดนแระเบิดหรือว่าฝาก m อของอาก้อยหรือแบกคือหรือว่าคำชีหรือว่านิ่มเกาลาดเนาะมาติดตามมากดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เราติดข้างหน้านี่เด้อมาติดข้างหน้ากลับมาแล้วพี่น้องเอ้ยฝากทุกคนเข้ามาชมมาเบิ่งกันเนาะว่าคลิปนี้เฮาก็ายมอหันบานของเพื่อนแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิมีอ่าคอนเทนต์คอนเทนต์นึงเนาะ ที่ว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นถือว่าคลิปที่ว่าภายในแข้งในบ้านในเมืองนอกเนาะว่าบัิกริยาอะไรเพิ่งว่าด้นแล้วเนาะยังพิพาทประกันะไรกับคอใครเอฟซีเด้อร์มิเตห์ห้ติดตามเนกันเนาะแต่มื่อนี้คอนเทนต์ล่าๆก็คือเข้าไปเยี่ยม้ำๆอ่านยูทูบเบอร์ซื้อดังของอันตะปื้อเนาะที่ <c oughs> ว่าม okay. ีหนึ่งล้านซับแล้วแต่กูซ่อมตอนนี้มีหนึ่งล้านซับเป็นหอดหนึ่งล้านจะติดตามแล้วเนาะ สิเป็นแฟนนันเฮาก็ไปหลุดเหมือนกันเลยเนาะอ่ะามาตุยกลางหน้าชิงบ่ทันบอกซื้อเนาะเชื่อว่าหลายๆคนถ้าเห็นแบบทุกคนน่าจะาู้จักเนาะเดี๋ยวเฮาไปกันเลยไปติดตามกันเนาะย้าลายทุกคนเชิญท่านอีกคนออกเดินทางกำลังเดินทางอ,นนออกไปเนาะ

บอกให้เจ้านั้นอ้างว่าให้คำมั่นสัญญาจะหักจอมค้นตลอดกัน เอาแล้วเนาะอาารผ์เพมต้นนี้เขามาหอดนะเนาะโอ้เพิ่นเห็ดยังอยู่เนาะเดี๋ยวเขาเขาไปบุกไปแบบบุกจูดเลยนะเราเพิ่นเห็ดยังอยู่ว่างเบื้งยูทูบเบอร์ล้านซับน้ำมูกที่ดิบอย่างไดเราเห็ดยังอยู่เนาะไปจอดจ่อเขาไปลุยเลยเนาะโอ้ โอ้แกงที่เอ็มคุณทำอะไรอยู่ฮะกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วอ่ะเรียกว่านอนเรียกว่านอนกอดผู้สาวอยู่บ้นแมนเหรอโอ้นี่นะนี่เนาะส้มหน้าส้มตายูทูบเบอร์หลานชาวแคร็กอันตอปื้ิเขาเนาะว้าวในน้ำซื้อนี่จีสวัสดีซื้อองค์เนาะอ่าสวัดีที่สองไอ้สวยเนาะเออไี้สวยเป็นมาดินหน้่มเนาะ แมนตั้งใจมากเพราะว่ามากักปัเช่กันอตูดน้ำนีแหะให้ตูดที่เราตูดน้ำกันนี่แหละเนาะห้าหอนละม่เห็นอะไ้อื่นบหัวอนเนะม่อะไรอื่นมากเลยกำลังกินข้าวล้วยมกันปั่นข้าวล้วมเนาะมีิมาฮะไอโจปัานไทยไก่เราเยนไหวเลยนะเร่ยนไหวปะเออเล่นไหวันไก นี่เราี่นีเนาะนี่เราที่นี่เนเอ้ยใช้เบิ้งจัวตีนนะในพวกอะไรนะพวกาฟเป็นแน่เลยรับกล้องมันซีตาเนาะเบิ้งมันตัวทีกับแมนแทรบบอซีตาเนี่ยเบิ้งเราพี่น้องนันนั้นตาต้นประญากรรมยุกาหลีเดินหนึ่งกับตาเขาออกแล้วตาตอนออกแล้วบอมันแบบมันเห็นร้ายอดูค้นคนหนึ่งเห็นถึงสามสี่คนไม่ได้เนาะเอาเบิ้งเราพี่น้องเอาะ องเดอดตัวพีน้องเอยใมือตัวตีนเนาะนี่เอ้ยเกินไปแล้วอน้องแค่เมืกีมีงย่างร้านเนาะมึงจกิดมะลิมันกันซื้อเนาะมาครับทุกทุกทุกทิศกันทันนี้ยูทิศอย่างไรเป็นอย่างไรชีวิตของนี่จะได้กินหมดตื่นลุงบอว่าโงเจ็บอดเจีบมาบว่าเนี่ยน่ตายคิดก็บอยตายอ่าบุ่งพปนอนคอเช้ามาจุกขนาด เพิ่มเพาะเอาไว้บอกความเสร็มขึ้นอยู่วะอืมอ๋อสิดานนะบุฟเฟ่สิดานมันขึ้นมั้งเออเป็นไรบุฟเฟ่์สินเนาเฮาบอกินก็นยังถือปรับใหม่เกินไปเนาะยาและทานไม่ใช่แค่น่าจะกินอ่าแน่ไม่ใช่ะอะไรอย่างเนาะหัวเจ้าอ่องแต่ตัวเทียนยังให้กินเนาะเขามาข้อจุดนะนี่จุดหนึ่งก็คือจุดจุดเขากินเนาะ เดี๋ยวสือสินมูมาเอมาสูดเลนหน่อมสดกลลมรกมดังนนี้แหละเจรพี่น้องเลยเอาไปับอันนงกองหน้ากองลังดยช่วยนะใหช่วยน้องเลยให้ช่วยเนาะจังี่เลเจมากอแลบกันเนาะมาเบิ่งมาฮอดเสียดยางหน่งยาเนาะมาอาาไทท้อนเพิ่นน้องปรีไท้อนวีซ่าให้ คอแลบก,กันลินเนะาะแต่ม,มันเงียนกว่าเออเอาสีคอลแลบก,กันเบนะิ่งเนาะว่าเอาสีเพชดยังงงสองเนาะมันจะเป็นร่มสองของอองเด็ดตัวหรือว่าของน้องเองเนาะมาพิสตามเมืองกันเนาะเลย let's go ยิเลย s <S หนยู้วเลยหนึ่ยูเลยมาเดี้พูดแม่พีนน่น้องมากินคอเล็บดกัน สบายดียคำอีก hmm. ทีหนึงเนาะเก่กับสบายดีแล้ยังบอเลยมันแจกยันมันหมือนกันายันย่งกันาเป็นยันไเว้นหนหนวดยันเว้นหนวด่าซีมือเก่ในเรื่องนี้เสียบอีบ่แสบเสบรืยองตหนักอเสดีเวลาเอิหังเลยมัจร้อง้่อนอ่า มือไรกสิม่ไปมือแรกสิมือเงจอกเียงจันยิบข่าวมช่ไหมงจันทีแปดแปดหาเมียเียงจันยันยันถึงเจ้าเียงจันตกเพื่เห็นเ้นเป็นเียงจันครับเรมันเนาะผ่ามัเดียวเจ้างจันนี มีคนหนึ่งมาซื้อเ่งมาเป็นเงินเป็นกันมซื้งเหลี่ยกาแฟเยอเลยบอกเห่ยงเนี่ยเหี่ยงเน่ยน่เลิบมากขนกันี้หมดเลยเ็นกันเดนไปเราเลยมากเลยบอกว่าอยู่พี่เขาแดงกอนก็ถือไกลเราแล้วใส่ตูดพี่ห้อง งานเติมสุนาชิพ่าที่งานใช้ตูดมากมีคำซีมีอ่ามาม,มน่ยตูดผมเปลี่ยนเลยิพามาตูดหน้าิฮาวคันบอสต่อท้าคันบอสยินบ่ยินบอยินบ่นเบาคำซีบดิมมาเยอ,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 อยอรืออาป่อยเนาะอาเบคือน่อยอมากๆ่ยินดีสบเสมอ เป็นกันเองนเองี่นมามากมามามวนมวมันซื้อกันชิพาเตียวใช่ป่าเห็นซาวผาเห็นห่าจะเปืดหรอกเนื้อของเนื้วเนาะเอาไปกินบุี๋ยวเชื่อบุรีรีมย์ก็มีนะเนี่ยก็มีอกว่าก๋วยจิมู จะพักใส่หกัวแืมแฉบแฉบ,แบสองนี่มีหมอดูดติดตามหมอดีกาช่องหลายเลยเนาะ อยู่หกแสนหกแสนหกแสนแ่วสามหกคนสามหกคนหองคอยคอยตีสี่หมื่นป้ายสี่หมื่นป้ายอะไรแล้วอันนังคนที่ตามรังเป็นบอทปะไรพี่น้องเลยจะว่ามาฝืนผู้ไม่ไมนสิปี10ปี่ล้องชมืีอ่ไเนี่ยเอ้ยนี่ก็สวยดอกสวยดานกันเลยเด้อกนเดาน นายจดันดันจุดจะสีจะป้าแล้มีเงนออมปกปอกกันมีเงนข้าใสไปน้ำกันคอเพิ่งคอละไซน์แล้วจะกแหนจะไม่บุกเบิรเนาะนจะไม่บุกเบิรเลยนะเมิกอไรเลิกเพจอ่ายูทูบแมนพีหักใบุเรนอะไรหักไจ้ัวล เอยู่มือคงก็มนเนงมัน,นมเป็นยังมันหัวจยังกับคอยเพฟมันเปิดยังว่ามากเหลือม,มามากมาตัดใจใจัดรีร้อนบางปีอ,ง 10, ามามามอ่อสาสองพันเออประมาณสิเก้าเหมาเหลือมาจริจัง2รสองเก้ม่ทนยานมากมากเหลือเพลงมาเลยน กองมันเ <ihan> ก่าก็ไม่ใหม่อยู่ว่ะช่วงขยันจบมาเดี๋อยู่นะี่สุดการศึกาสี่ปีนะเก่ทาเด็สองประสามกีฬาแหละอืมนู่นอะไรจิว่าขาเดียวะิบแปดเกเขาเร่องน้ยี่น้องเลเขาเร่ y o u t u e มายังบอกปมาใส่ สี who, ph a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  ่มื so well, pues like ่นก mm ็ค hmm. yeah. ok, like so, ือว่ารายสี่หมื่นรายตะกีดยังพาว่ารายดีระ่าแบบไหวอยู่เลยแต่ว่าเงาเอาไปยุดส่วนหนึ่งเลยส่วนอ่าอ่าลลมาประสบบั่นในเกออุบัติเหตุเนาะเลยพักมาแปดเก้าเดือนอางเลยกำลังมาเริ่มลุยต่อมาเร่อแข้งแห่งมันงมากเยมาเรยต่อเลย ว่าเบิดไฟล์ส่วนหนึ่งแมนก็เติมไฟใหม่มีอ่าไฟแต่ไฟมาจากาก้อยอขึ้อเนาะเดกือนอั่นแหละเอ้าขึ้นมาพี่มาพีจะเติมไฟไหนซุ้มไฟไหนสำหรับตกทะเลยตัดสินใจหิวกระเป๋าพีแพร่งเลยก็ดูเรื่องเป็นศีรษะหมือนอย่ว่ามาเห็นลงที่บอลเื่อยแต่ว่ามาเห็นอ่หยอดวิวหยดอ่าุดติดตามขึ้นเนาะแต่แต่ว่ามีกำลังใจขึ้นมานึ่งเลยครับมา จะมาชาวไปกับสื่อต่อต้นนี้ต่างชาติอะไรับพวกฟังกันไปเรื่อยๆครับเนาะฝรั่งเศสเนาะมียังกะศึกษเรื่อยๆกันกระสานและสิบิตสูซอนเรื่อยๆกันสายในทุเบนในทเบนทุเบนแมนแมนอือบอกขึ้นนั่นเหมือนขึนยังไงมันจะมึนแบบน ผมไม่ได้คอยกินดูสิวันไหนอ๋อแต่เนี่ก็อิ่มแล้วกินคำนึงก็คำเดือดน่าอิ่มสิ่งที่อิ่มที่สุดก็คือเรื่องน้ำจิตันใจเนี่ยอิ่มอิ่มก่อนเขาอีกไหนไอ้ไอ้น้องกาแฟไอ้ไอ้น้องสวยเรือกันโอ้ตื่นตาแฮงดีน้องเลยเบีย ตันาเนี่ยัวเกปลาอะฮึ่มสนทผ่านเห่มแห้งอะนกนึงนพรกลนอ่นคกลเติมหนาเลยนะจัดน้ำปลาจัดขนมแล้วก็ใส่จะใส่รถดี กันไซรัลเพ่ก็แคปนี้บนัวปนีไซรัลดีไลนเนาะภาาสางกันเลยเพ่น่ยเก็บแล้ม <bizarre> ีวามอะไรเนาะมะฮอนนี้ผมกเอากใก่อิมแน่เนาะแล้วกับสิมาขอบอกขอบใจเลยในกังสิ่สำคัญก็คือเมื่อเวกัน จะรื่ไหองต่อองฝากยินบอกคองต่อ้องฝากว่าไงนะคลอต่อ้วเ็การคือข้าวอบฟัวข้าวอบัมัลแล้วหอออนพี่น้องอออมวกันเลยเป็นเกมากนั่นลนี่นองขนมเป็นหลัก บ้านทักเป็นบ้านทักเป็นต่อบ้านทักเป็นต่ออืมไหนนอนนะคาร์ลอมเป็นหลักบ้านทักเป็นต่อพี่น้องอะไรเนาะคิดตรงนี้อะไรเนาะอากาศอิ่มนะจะชิดปิดกินอิ่มแล้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเข้ามาเหมือนกันตะเวนเลยครับเหตุก็เหตุเหมือนกันเลยตะเวนหาติดตามในสองเทาเองนี้เนาะหรือว่าสองอ้องหรือตัวเนาะเดี๋ยวสิ สอบขึ้นให้พี่น้องเบิ่งหรอวเพาลมาติดตามกันแน่แก,กดไลค์กดแชร์กันเลยพี่น้องเดอ้อพี่ตั้งใจใกันเนาะบายบายแล้วเจอกันคิดหนาโอเค